สวัสดีครับ วันนี้มาติดโซลาร์เซลล์ บ้านหนองม่วง ชมพูทองถึงตำบลหยังฮะทางนี้ เป็นแผงโมโน 380 วัตต์ ปั้ม handuro 1100 วัตต์ ตอนนี้ฝนจะตกนะครับ ฝนจะตก แสงไม่มีเลย ฝนจะลงเม็ดแล้ว การติดตั้งก็จะประมาณนี้ครับ มีของแถมนิดหน่อย มีเสื้อกระติกน้ำหลอดไฟ ประมาณนี้ ท่านไหนสนใจติดต่อ 0843828343 ร้านโซลาร์เซลล์ศรีบุญเรือง น้ำไม่ไหลนะครับ ฝนจะตก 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 น้ำไม่ไหลแล้ว
กะจะทดสอบหลังเสร็จซะหน่อยสิ
ว่าจะเทส โอ้ยฝนจะตกก็จะอุตส่าห์ออกมานิดนึง โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม การติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับ เสาปูน 4 ต้น เหล็ก CC เป็นซุปซิงค์กัมมาไนท์นะครับ ประมาณนี้